สวัสดีครับอ่ะตอนนี้เป็นช่วงพัก ของน้องๆหมอลำขวัญใจแฟนๆมาดูกันว่ากับข้าวมีอะไรกันบ้าง กับข้าวมีอะไร
วันนี้มีผัดเปรี้ยวหวานค่ะ
อะไรนะ
ผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็แกงไก่ฟักใช่ไหมมันคือแกงอะไร แล้วก็มี ปลาร้าบองค่ะ
เหนื่อยไหม
นิดหน่อยค่ะ
เออนิดหน่อย
ใช่กลางวันแม่กินได้แต่ว่าตอนเย็นต้องเบา
อ่ะดูบรรยากาศนะครับ
เช้ากลางวันทานได้
ไหนกินอะไรล่ะ
ซุปเปอร์เกียร์ครับเน้นผักดีกว่าไหมตัว
เออซุปเปอร์เขียว
แกง เอาเกินกลางวันตอนเช้านะลูกได้นะคะแต่ว่าตอนเย็นเราต้องเบาลงนะเราต้องใส่ชุดเพชรต้องแบบเบาแหวงนะลูกต้องชัดสวยนะลูก
ตรงๆทำไมกินเยอะจัง
แม่บอกแม่กบบอกว่าตอนเที่ยงเติมได้เต็มที่แต่ว่าตอนเย็นให้งดค่ะ
เออเราจะงดไหม
งดค่ะ
แต่กินชานมเหมือนเดิม
ไม่กินแล้วหนูกินเมนูน้ำโซดาเอา
ผัดอะไรแม่วันนี้ผัดอะไร
จ้าวันนี้ผัดเปรี้ยวหวานค่ะวันนี้ได้ผัดเปรี้ยวหวานด้วยแล้วก็มีลาบปลา
ไหนอ่ะ
นั่นไง
ลาบปลา นี่ลาบปลานะครับ อันนี้อะไร
อันนี้ผัดสตอ
อ๋อผัดสตอที่นั่งแกะเมื่อเช้าเหรอ
นั่งแกะเมื่อเช้าค่ะจากกินสตอ กินอะไรอีกครับ ส้มตำตำเนี่ยพี่ปักตำเนี่ย เอาได้เลยนะลูกมาเลยครับอีก
เต้นผิดจังหวะค่ะวันนี้ขอโทษด้วย
ผิดทุกวันเลย
เขาไปอย่างนี้ค่ะ1 2 3 4เอวาไปก็1 2
นี่นะครับ เดี๋ยวเถอะ
สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเรา
จะพาไป
จะพาไปกินข้าวเที่ยง
นี่ครับบรรยากาศเหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเหนื่อยครับ
เหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเหนื่อยครับ
ไม่ค่อยเหนื่อยนี่เหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่ค่ะแต่ต่อได้อีก10เพลงค่ะ
นี่
แต่ว่านับเสียงออกเสียงไม่ค่อยได้แล้วค่ะ
ทำไม
คะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ค่ะแต่ต่อได้อยู่ค่ะ สามารถต่อได้อีกอยู่แต่ว่าเสียงไม่มีแล้วค่ะ
เออเสียงไม่เหนื่อยเหรอเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่ค่ะ
เหนื่อยอยู่ครับพี่เจไม่เห็นเหนื่อยเลยเนี่ย
พี่เจมส์สนุกกับงานครับ
เจไม่เห็นเหนื่อยเลยไอใบเฟิร์นทำไมไม่นับมันเต้นไม่ได้
หนูนับจนเจ็บคอแล้ว
ไม่เต้นไม่ได้กับเพื่อนสักที
อุ้ยหนูเต้นได้นะคะถามคุณสันดู
ไม่ฉันเห็น
อ้าวคุณต้องบอกให้หนูไปสอนเพื่อนอยู่
เต้นขึ้นลิง
เราก็ไหน
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูด
นี่ครับบรรยากาศ พักเที่ยงก็จะเป็นอารมณ์นี้น้องๆก็จะนั่งกินข้าวกัน นี่ ทำอะไร กินข้าวยัง
กำลังยังไม่กินครับรอให้น้องๆกินก่อนเสียสละให้น้องๆกินก่อน
อุ้ยเป็นคนดี
ไม่ได้เป็นคนดี ก็เหนื่อยต่อคิวอะ
<laughs> เหนื่อยต่อคิว นี่นะครับ บรรยากาศ
ทีนี้เดียวเอาเดินตาอายุหกใหม่ เอาย่อยล่ะใส่เลย
อยู่กินกันแบบนี้ครับ
นี่เราบอกวันนี้นี่ของที่ดี
ตอนเย็นหมูกระทะยกเลิกนะ <laughs> ตักเยอะแท้
ตำข้างในไปตำกันได้นะลูกไม่ใช่ว่าแม่ไม่ได้เอาส้มตำออกมานะไม่ตำ
ได้แล้วนะคะรู้เมนูลดหุ่นนะคะ
มั่นใจ
มั่นใจ
ตำไปสับข้างในแล้วก็ตำได้นะไม่ใช่พวกแม่ไม่เอาออกมาแล้วไม่ได้ตำนะคะตำได้นะ
พาไปดูหนุ่มๆก่อน พาไปดูหนุ่มๆก่อน ทำไมเต้นไม่ได้กับเพื่อน
อุ้ยแรง ขามันไม่เข้ากันครับ
นี่ครับน้องๆกินข้าว คือกินหน่อยแถบวิน
จะอ้วนครับ
มันจะอ้วน
เดี๋ยวพลังงานเยอะมากครับ
ไอมาสเตอร์กินเยอะๆ นี่ครับน้องๆก็นั่งกินข้าว
วันนี้ลายได้ครับแต่ท่าไม่ได้เลย
เออ รักอินทผลัมให้หน่อย ไอ้แป้งก็เต้นไม่ได้กับเพื่อน
เต้นได้
มั่นใจ
มั่นใจ หนูจำท่าได้แต่ว่ายังไม่ถูกเฉย
สวัสดีครับเนี่ย เต้นได้ไหม
ได้มั้งครับ
ได้มัง <laughs> มีมังด้วย น้ำหวานเต้นได้ไหม
ได้เต้น
ได้เต้น นี่ครับน้องๆบรรยากาศ เป็นอย่างนี้ครับทุกคน ให้กำลังใจน้องๆทุกคนได้นะครับนี่น้องก็จะนั่งกันเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มแบบนี้ นู่นฝั่งบ้านแม่กบ แม่โอ๊ตก็จะนั่งตรงนู้นนะครับ นั่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกัน ระวังเห่ามันหล่นนะ
ไม่ได้เอาค่ะ
เออ